ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Louktarn Planet ค่ะ ตอนนี้นะคะตาลอยู่ที่ washingtondc นะคะ วันนี้จะมาดูต้น ซากุระนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ จะเก็บภาพสวยๆมาให้ดูนะคะ
เจ้าต้นซากุระที่เห็นสวยฟูฟ่องรอบๆกรุง washingtondc ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นของขวัญที่ประเทศญี่ปุ่นมอบให้กับอเมริกานะคะ ในปี 1912 ค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสัมพันธไมตรีระหว่างทั้งสองประเทศนะคะ โดยในครั้งนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยมอบให้มาทั้งหมด 3,000 กับ 20 ต้นค่ะ มีทั้งหมด 12 สายพันธุ์นะคะ โดยที่ปกติแล้วนะคะ ด้วยความสวยของเจ้าซากุระเนี่ยค่ะ ก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ รวมถึงในประเทศอเมริกาด้วยนะคะ เข้ามาดูต้นซากุระที่ washingtondc เนี่ยปีหนึ่งนะคะ 3.5 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับการวางแผนจะมาดูดอกซากุระที่ washingtondc นะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนค่ะเช็ควัน peak bloom กันมาให้ดีๆก่อนค่ะ ซึ่งวัน peak bloom ก็คือเป็นวันที่ดอกซากุระนะคะ จะบานประมาณ 70% ทั่วบริเวณ tidalbasin ตรงนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงปลายมีนาไปจนถึงต้นเดือนเมษาค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนมานะคะ เช็คกันก่อนเนาะจะได้ไม่มาเสียเที่ยวค่ะ
ตอนนี้เราก็มานั่งพักอยู่ตรง มาเตอร์ลูคิงนะคะ แล้วก็มีขนมปังไส้กรอกนะคะ ที่ตาลอบมาเอง อยู่ใต้แดดก็คือดีเลยนะคะ ไม่หนาว หมดอันนี้ก็จะไปเดินต่อนะคะ เก็บภาพ
อ้อลืมบอกไปเลยนะคะว่า 2 สายพันธุ์ของต้นซากุระที่จะเห็นได้เยอะที่สุดเลยนะคะ ในกรุง washingtondc เนี่ย พันธุ์แรกก็จะชื่อว่าโยชิโนะนะคะ สีเขาจะออกขาวนวลๆค่ะ กับอีกพันธุ์หนึ่งชื่อว่าควันซ่านะคะ สีก็จะออกชมพูเข้มๆนะคะ สวยจังเลย
ทุกคนคะ ตรงนี้มีเป็นดอกทิวลิปนะคะ ซึ่งปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วที่เคยมาไม่มีทิวลิปนะ ดูดิ น่ารักมาก วันนี้ก็คือสนุกมากเลยนะคะ ต้นซากุระสวยมากแต่ว่า บางช่อเนี่ยก็อาจจะมีตกไปบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้2วันก่อนนะคะ มีฝนตกลงมานะคะ ค่อนข้างหนักก็อาจจะทำให้ดอกซากุระร่วงลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะ enjoy กับดอกซากุระสวยๆที่วันนี้ตันเก็บภาพมาให้ดูกันนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่ vlog หน้าเนาะ vlog นี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย